สวัสดีค่ะ วันนี้ 21 ตุลาคม น้องๆวง IXFORM ก็ได้รวมตัวกันซ้อมวงกันอีกเป็นวันที่ 2 แล้วนะคะ หลังจากที่เมื่อวานก็ได้ซ้อมรวมตัวกันแล้วรอบหนึ่ง โดยวันนี้น้อง Luo Yizhou ไม่ได้มาค่ะ แอดก็จะมาอัปเดตข่าวสารของน้องๆแต่ละคนให้ทราบกันนะคะ โดยเริ่มจากน้อง TangJiuzhou ซึ่งมีงานโฆษณา มีของ Rejoice นะคะ แล้วก็มีแบรนด์ Givenchy ที่น้องได้ไปร่วมอีเวนต์นะคะ แล้วก็ตัวมาร์กหน้า Ahava และอีกแบรนด์หนึ่งคือ Origin นะคะ ส่วนผลงาน Variety ก็มีรายการลั่วหยางค่ะ และ The Hero นะคะ ซึ่งน้องได้เข้ารอบเป็นคนสุดท้ายท้ายๆเลยค่ะ รายการนี้จะแสดงให้เห็น skill ความฉลาดของน้องในการแก้ไขปัญหาแต่ละด่านแต่ละด่านไปนะคะ จนน้องเข้ารอบสุดท้ายค่ะ น้องเก่งมากๆเลย ไปติดตามดูกันได้นะคะ กับรายการ The Hero ค่ะ คนต่อมานะคะ น้องเสี่ยวเหลียนค่ะ น้องเสี่ยวเหลียนก็มีเป็นพรีเซนเตอร์ของแบรนด์ Origin นะคะ แล้วก็ได้ไปร่วมงานอีเวนต์ของแบรนด์ Givenchy ร่วมกับน้อง TangJiuzhou ค่ะ ส่วนรายการ Variety ก็มีรายการลั่วหยางค่ะ
忘了要说啥，我忘了要说啥。
我们应该唱那个
你在拍小孩吗？
我在脑海不断的模拟
和你相遇的某种情景。不行，你来，你来吧，你来吧。
我才确信哪里对我有吸引力。
น้องหลิวกวนโยนะคะ วันนี้ตาบวมข้างนึงค่ะ สังเกตดูดีๆจะเห็นนะคะ น้องได้มาเม้นบอกว่าน้องเป็นตากุ้งยิงค่ะ แม่ๆก็เป็นห่วงกันใหญ่เลยนะคะ เด็กน้อยน่ารักหลิวกวนโยของเรา ผลงานล่าสุดของน้องหลิวกวนโยนะคะ ก็กำลังจะได้เป็นโฆษณาของแบรนด์ Rejoice อีกคนนึงแล้วค่ะ น้อง SunYinghao นะคะ ได้เป็น brand ambassador ของผลิตภัณฑ์แบรนด์โคโคชินะคะ ซึ่งน้องก็ได้ขึ้นบิลบอร์ด 12 ที่ใหญ่ยิ่งใหญ่อลังการมากเลยค่ะ และในวันนี้นะคะ 21 ตุลาคม ก็เป็นวันครบรอบวันคล้ายวันเกิดของน้องซุนอี้หางค่ะ น้องอายุครบรอบ 20 ปีแล้วค่ะ ก็ขอให้น้องมีความสุขมากๆ แล้วก็ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานนะคะ โด่งดัง มีชื่อเสียง แล้วก็มีคนรักเยอะๆเลยค่ะ ตอนนี้นะคะทุกคนก็เฝ้ารออย่างใจจดใจจ่อว่าเมื่อไหร่ผลงานเพลงของวง IXFORM จะปล่อยออกมาสักทีนะคะ คาดว่าเร็วๆนี้ละทางช่อง Fall iN Love ของเรานะคะ ก็จะนำมารายงานกันต่อไปค่ะ โดยตอนนี้เราได้มีช่องทางการสื่อสารเพิ่มขึ้นเป็น Community นะคะ ซึ่งแอดก็จะสามารถอัปเดตข้อมูลต่างๆของน้องได้อย่างฉับไวขึ้น เพราะว่าสามารถที่จะอัพเป็นภาพได้เลยนะคะ โดยบางทีมีข่าวสั้นๆก็จะได้แจ้งให้ทราบได้เลยค่ะ คน Subscribe ช่องเราก็ 900 กว่าคนแล้วนะคะ เกือบจะถึง 1,000 คนแล้ว เย้ๆ ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามกันอย่างสม่ำเสมอ ให้กำลังใจกัน แล้วก็มาพูดคุยกันอย่างเป็นประจำนะคะ ใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe กดเลยค่ะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารนะคะ